พอได้ไปแกงทำบุญเนาะจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีก็มาหาหน่อไม้อีกเนาะจ้า สิเอาไปแกงเปอะเนาะจ้า แกงไปทำบุญในหมู่บ้านเนาะจ้า บุญชำระเนาะจ้า บุญเบิกบ้านเนาะจ้า นี่จ้า แม่มณีก็สิเริ่มสับหน่อไม้เนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะจ้า มาแบบด่วนๆ เนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า อาจจะเห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะจ้า นี่จ้า หน่อไม้นี่เนาะจ้า เดี๋ยวแม่มณีสิได้สับแล้วเนาะจ้า แป๊บหนึ่งเนาะจ้า อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะจ้า เพราะว่ามีผู้ใดถือกล้องให้เนาะจ้า จ้า นี่ก็อีกอันหนึ่งเนาะจ้า พอได้ไปแกงทำบุญเนาะจ้าพี่น้อง จ้า นี่ก็อีกสองหน่อใหญ่เนาะจ้าพี่น้องนี่
สวนไหนบอกเขาดิ
นี่จ้า โอ้ย มีแต่ตอนใหญ่ๆ เนาะจ้านี่ แม่มณีก็บ่มีผู้ใดถ่ายให้เนาะจ้า เดี๋ยวขออนุญาตสับเนาะจ้า สองหน่อเลยเนาะจ้า นี่ก็อีกหน่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง สองหน่อสามหน่อเนาะจ้า แม่มณีพามานี่เนาะจ้า อีกหน่อหนึ่งก็สิเอาไปแกง ไปทำบุญเนาะจ้า นี่จ้า เสียดายบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะจ้า บ่ได้เห็นตอนสับหน่อไม้เนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่มณีขออนุญาตสับเนาะจ้า ฟ้าว <laughs> จ้า นี่ได้ประมาณส่ำนี้เนาะจ้า พี่น้อง แม่มณีบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะจ้า ก็เลยบ่เห็นตอนสับเนาะจ้า นี่จ้า ก็คือหน่อไม้ที่แม่มณีไปหามาเนาะจ้า หน่อไม้ของคุณยายเนาะจ้า นี่จ้า หน่อไม้เนาะ ได้เกือบเต็มตะกร้า ที่จริงแม่มณีก็สิหาหมดนะ แต่ว่าได้หลายแล้วเนาะจ้า ไว้กินมื้อหลังเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า จ้า แม่มณีก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้า ที่ให้กำลังใจมาเด้อจ้า ขอบคุณมากมายจ้า แม่มณีก็สิขอตัวอำลาพาจากจากพี่จากน้องเนาะจ้า จะเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดแกงเปิดเนาะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำแน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปเนาะจ้า ช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพแน่เด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานและมีความสุขในการทำ YouTube ต่อไปเนาะจ้ามีพลังในการทำงาน เด้อจ้าขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะจ้าขอบคุณมากมายนะคะ ยิ้มให้กันทุกวันเนาะ แม่มณีก็ขอตัว อำลาก่อนเนาะจ้ากราบสวัสดีจ้า